เอาสวัสดี FC แฟนเพจ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกท่านนะฮะวันนี้รับอีกหนึ่งคัน Honda Hrv นะคันนี้มาจากฝั่งสมุทรปราการเลยนะครับ ขับมาเมื่อวานไปถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์บริการนะครับ เปิดออกมาก็เจอเศษเหล็กนะฮะ เศษเหล็กเศษสายพานนะครับ ติด ออกมากับน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์นะก็เลย โทรหาอู่ ทำการ เขาเรียกซ่อมเปลี่ยนอะไรนะครับเพราะว่าทางศูนย์บริการเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ ซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนยกลูกเท่านั้นนะครับกับคันนี้ มันมีเศษ แบบนี้นะฮะหลุดออกมา ติดกับ น็อตถ่ายน้ำมันเกียร์นะก็คือเศษของสายพานนะครับหรือออกมาก็ มันจะหลุดจะแตกแล้วนะมันจะหลุดจะแตกอยู่แล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียว ก็จะแตกหมดเลยนะฮะ กับคันนี้ก็ มันเป็นวันอาทิตย์นะของวันที่28แล้วนะครับก็ จริงๆอู่เราหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ แต่เคสนี้ก็คือ FC ของเราอยากใช้รถ ก่อนปีใหม่นะก็กลัวรถจะไปพังกลางทางนะครับก็เลย นำรถเข้าทำการ ตรวจซ่อมนะครับ เปลี่ยน ชิ้นส่วนอะไรนะกับคันนี้ก็เปลี่ยนชุดสายพานนะชุดกรองเดี๋ยวสมองเกียร์ก็ต้อง ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับสำหรับสมองเกียร์นะฮะ เสื้อเกียร์ก็ล้างทำความสะอาดให้ใหม่ ชุดแผ่นคลัตช์ นะ หม้อเกียร์ตรงนี้นะครับ หรือตรวจเช็คตรวจสอบล้างความสะอาดประกอบใหม่นะครับ นี่โอลิงพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะมีอะไรนะครับ
งานตัวแล้ว สุดยัง เฮ้ย สุดไปดิปะ ฮัลโหล วัน
ฮะ
บ่ได้วัน
โอ้ มือสั่นได้เลยดู มือดูมือเห็นไหมดู โอ้
มาถ่วงนะโอ้ย เย็ดไปเดียว ตอนนี้ก็อยู่ละเก่า
กาวแล้วก็ประกบฝา เดี๋ยวนี้ช่วงบ่ายๆน่าจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็มีคันเดียว รับคันเดียววันนี้พิเศษ
เอามาเว้ย
เกี่ยวมาแม่
CVT
ทางนู้นไม่ดูเลเวลมันดิ
นี่เลเวลนี้พี่
ตรงมันนะ ตรงมันก็ไม่ลงเลย เย็ด
ทุกอย่างต้องมีการหล่อลื่น
ยิงไม่ยิงตัวนึง
เป็นสองยาวเลย
หลอดน้ำมันดูครบตรงนะ ประกบ
ไปเลยลูกพี่ทางนี้
รอดยัง
เออ เอาง่ายแล้วนี่
มาไม่ใช่
ปั๊บ แรงเลยปะยี่ห้ออะไรวะ โอ้ เสียงนิ่มด้วยนะ เสียงเพราะอยู่ จับเลย จับปลั๊กก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวปลั๊กไฟ สำหรับ Honda ก็จะมีกองเกียร์อยู่2ลูกนะก็ต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับ เดี๋ยวทีมงานเราก็จะยกเกียร์ขึ้นแล้วนะครับน้ำมันเกียร์ที่ใช้ก็จะเป็น CVT นะ เดี๋ยวใช้ ATF เติมนะเกียร์พังนะครับ นี่นะ CVT ถ้าเป็น ADF ไม่ได้นะฮะพังแน่นอน มันไม่พังวันนี้หรอกระยะยาวนะครับอาจเกิดปัญหากับเกียร์ อายุงานมันก็จะสั้นลงนะครับ นะ HRV ตอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีมงานกำลังลอง ไล่เกียร์อยู่ เดินหน้าถอยหลังใส่เกียร์ให้ครบตำแหน่งไฟโชว์ไหม ตามตำแหน่งหรือเปล่านะครับ ทดสอบก่อนน้ำมันเกียร์นี่ มันมีเขาเรียกตัวเติมล้นอยู่นะครับตัวเช็ค ก็ใส่ก็ประมาณ 5-7 ลิตรนะครับ 5-7 ลิตร
หายแล้วเรื่องไหนหายแล้ว
ต้องเอาไปวิ่งก่อน เช็ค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  คันนี้เหลือนะเหลือไฟน้ำมันโชว์ น้ำมันหมดอีกเอาอีกแล้ว <laughs> เอากับคันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเราวิ่งทดสอบนะครับ เดี๋ยวเติมมัน นะ เติมมันเติม น้ำมันเชื้อเพลิง สัก500แล้วก็เขียนเข้าในบินนะบางคันก็ลืมบางคันก็ไม่ลืมนะ คันนี้ก็ให้ทีมงานเราวิ่งทดสอบนะครับ เป็นไง เรียบร้อย คันนี้วิ่งทดสอบแล้วเดี๋ยวเก็บ รายละเอียด ช่วงล่างให้หน่อย เพราะว่า ต้องประกอบ แผงล่างแผงกันโคลนนะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่มไหมครับ นิ่มเลยเนียนเลย อ่ะกับคันนี้ บ่าย วันอาทิตย์ พอแค่นี้ คือ <coughs> ทำงานให้มันเสร็จก่อนปีใหม่นะครับไม่ได้รับงานมากมายนะ ทำเสร็จเป็นคันๆไป เอา จบ โทรแจ้ง FC แล้วนะครับเดี๋ยวมารับรถช่วงบ่ายนะครับ คันนี้เก็บความเรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อกี้ FC โทรมาพอดีกำลังเดินทางมารับรถนะครับ นะกับ HRV นะคันนี้ก็สไลด์นะครับออกจากศูนย์บริการนะครับเพราะว่า ศูนย์บริการนั้นถ้ามีการฮอนเกียร์นะครับบางแห่งนะครับบางแห่ง ก็น่าจะมี1 เดือนนะครับสำหรับ งานโอเวอร์ฮอนเกียร์ในศูนย์นะครับ แล้วก็ระยะเวลามันนานเกินนะส่วน มากนะครับทางศูนย์บริการเขาจะทำการ <coughs> เขาเรียก เปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่เลยนะเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่มันก็ดีนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างสูงนะครับเท่ากับเราซื้อรถ ได้1คันรถมือ2 1คันเลยนะสำหรับเกียร์1ลูกเกียร์ลูกใหม่นะฮะ ถ้า FC ท่านไหนเขามีกำลังทรัพย์หรือทุนทรัพย์นะก็อะไรก็เปลี่ยนใหม่ก็จบเลยนะฮะ ส่วนทางอู่เราก็เป็นการ overhaul เกียร์นะครับราคาก็ไม่ได้แพงนะครับราคาย่อมเยานะครับ ทำ ไม่ได้แพงมากนะโทรติดต่อสอบถามได้นะเหมือนท่านนี้นะ <coughs> จากศูนย์บริการแกก็ search ดูใน YouTube มั่งใน Google นะ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับว่าเอ้ยร้านไหนซ่อม ทำบ้างคันนี้เขาบอกว่า เจอเราใน YouTube นะครับ แล้วก็ โทรมาสอบถามนะครับว่า อาการประมาณนี้นะควรจะ สไลด์หรือขับมานะฮะ เพื่อความปลอดภัยนั้นก็แนะนำสไลด์ซะมากกว่านะครับผมเพราะว่า ไอ การที่ขับมานะฮะอาจจะมีปัญหา คือรถอาจจะ หยุดการทำงานไปนะหรือว่าสายพานอาจขาดช่วงที่ขับมาก็เป็นได้นะถ้าเจอเศษเหล็กนะครับ ก็แนะนำเลยนะสไลด์ออก จาก สไลด์มาดีกว่านะครับ มันก็ลดการเสี่ยงที่ รถจะมาพังอยู่กลางถนนนะครับอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายแบบ อาจจะเป็น2กระทอกนะเพิ่มเติม <laughs> อันนี้ก็โยกจากศูนย์เลยนะมาถึงอู่นะครับ ทำให้วันเดียวจบส่งงานนะฮะ งานทำเกียร์ของเรานั้น ก็ส่วนมากเลยนะโดยรวมนะครับ จะประมาณ1วันนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ATF เนี่ยขั้นตอนเขาจะเยอะกว่านะฮะ ATF ก็ขั้นตอนจะเยอะกว่าก็เลย จะนัดลูกค้านะจะนัด FC เราไว้ 2-3 วันนะส่วนงาน CVT นะ งานเกียร์ CVT ใน Honda เนี่ยก็ประมาณ 1 วันนะครับ1วันเสร็จ แต่ส่วนมากก็จะนัดเป็น 1-2 วันนะเพราะว่า1เลยอาจจะมีเหตุการณ์แบบอุบัติเหตุนะครับขึ้นมา อย่างเงี้ยก็ต้องแก้ไขนะเผื่อวิ่งไปแล้วอาจจะเกิดปัญหาเรื่องรั่วซึมนะครับเป็นได้นะก็ต้องแก้หรือบางครั้ง อาจจะไฟเด้งไฟโชว์เงี้ยเกี่ยวกับพวกเซ็นเซอร์นะบางทีก็ต้อง นัดเผื่อไว้ก่อนนะฮะแต่ภาพรวมนะโดยส่วนมากแล้วก็คือ เสร็จภายในวันเดียวนะครับ อ่ะ กับคลิปนี้นะงาน แก้ไขปัญหาเกียร์นะครับหรือว่า Overhaul เกียร์ใน Honda Hrv นะก็จบ FC ไปรับไปแล้วนะครับ ใช้งานไปแล้วนะฮะ ก็วันนี้นะฮะกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะอย่าลืมนะกดไลค์กดไลค์กดไลค์ทุกคลิปนะฮะมันจะมีคลิปวิดีโอของเรานะเด้ง ขึ้นมาเพื่อให้ท่านนะหรือว่า FC ของเราได้ติดตามนะครับ